สารพัดวิธีใช้ฝรั่งแทนยานะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับที่คุณสามารถนำไปใช้ได้เลยคือคุณเอาใบฝรั่งเนี่ยมาทำเป็นเหมือนชานะครับก็เอาใบฝรั่งไปตากให้แห้งนะครับแล้วคุณก็มาใส่น้ำร้อนนะพอมันกลายเป็นชาเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์ข้อแรกเลยคือเขาพบว่าถ้าเราทานชาใบฝรั่งเนี่ยพร้อมกับมื้ออาหารจะช่วยลดระดับน้ำตาลนะครับให้เพิ่มขึ้นช้าลงหรือลดระดับน้ำตาลหลังจากมื้ออาหารได้ข้อที่สองนะครับคือมันช่วยลด แอล ดี แอล ได้ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แอล ดี แอล คือไขมันคอเลสเตอรอลที่เราเรียกว่าไขมันไม่ดีนะครับมันสามารถลดได้เพียงแค่คุณทานฝรั่งวันละหนึ่งลูกนะครับพร้อมมื้ออาหารหรืออาจจะทาเป็นชาใบฝรั่งก็ได้นะครับข้อที่สามคือนอกจากมันลด แอล ดี แอล แล้วมันยังเพิ่ม เอช ดี แอล ที่เราเรียกว่าไขมันดีด้วยก็เพิ่มอีกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับข้อที่สี่นะครับคือมันช่วยลดความดันโลหิตสูงเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตัวฝรั่งเนี่ยมันมีวิตามินซีไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ผนังหลอดเลือดทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันยืดหดตัวได้ดีพอมันยืดหดตัวได้ดีนะครับการกินฝรั่งทุกวันติดต่อกันสักสามเดือนแล้วคุณไปวัดความดันซ้ำเนี่ยเขาพบว่าในงานวิจัยมันช่วยทำให้นะครับความดันโลหิตตัวล่างนะครับลดลงเล็กน้อยนะครับข้อที่ห้านะครับคือไปบำรุงหัวใจบำรุงหัวใจทำไมถึงทำได้เพราะว่าเขาพบว่าแร่ธาตุตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโพแทสเซียมเนี่ยจะมีเยอะในฝรั่งนะเวลาเรากินอาหารที่มีโพแทสเซียมทุกวันมันก็เลยช่วยทำให้นะครับหัวใจทำงานได้ดีขึ้นลดโอกาสการเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะครับเล็กน้อยนะครับข้อที่หกนะครับคือการที่ช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือนดังนั้นบางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่อยากกินยาพอนสแตนไม่อยากกินยาไปนานๆเนี่ยขออะไรช่วยได้ไหมผมบอกว่าเนี่ยฝรั่งช่วยได้นะครับเวลาคุณเอาชาใบฝรั่งเนี่ยดื่มนะครับบ่อยๆนะครับในช่วงที่คุณใกล้มีประจำเดือนหรือว่าช่วงปวดท้องประจำเดือนนะครับมันจะช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้เล็กน้อยนะครับข้อที่เจ็ดนะครับคือช่วยต่อต้านมะเร็งแต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับยังไม่มีงานวิจัยในคนว่าช่วยในการต่อต้านเซลล์มะเร็งแต่มีงานวิจัยในหลอดทดลองโดยการที่เขาเอาหลอดทดลองมานะครับเอาน้ำฝรั่งใส่เข้าไปนะครับพร้อมกับเซลล์มะเร็งนะครับแล้วเขาเห็นปฏิกิริยาว่าตัวน้ำฝรั่งเนี่ยมันสามารถช่วยยับยั้งนะครับการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้แต่ถ้าใครจะรองานวิจัยของมนุษย์ก็เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มีแค่งานวิจัยชัดๆในหลอดทดลองเท่านั้นนะครับข้อที่แปดนะครับคือการที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเรากินวิตามินซีไม่ว่าจะเป็นจากส้มจากมะนาวจากสตรอเบอรี่จากฝรั่งเนี่ยพวกนี้ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าใครที่สามารถทานผลไม้เหล่านี้ได้ก็คุณก็จะสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันตัวเองเนี่ยได้ทุกวันทำให้เราสามารถนะครับต่อต้านเชื้อโรคต่างๆนะครับลดโอกาสที่คุณจะสามารถเป็นไข้หวัดแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าใครก็ตามบอกว่าไม่ชอบผลไม้พวกนี้สักอย่างเลยที่หมอทีมพูดนะคุณสามารถเลือกเป็นอาหารเสริมก็ได้เดี๋ยวนี้มีหลายยี่ห้อมากเลยที่ ใช้สารสกัดเป็นวิตามินซีจากธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นยี่ห้อที่ผมใช้ที่คลินิกเนี่ยพี่สาวผมเนี่ยเขาคิดค้นให้นะครับ ก็เอาวิตามินซีจากเบอร์รี่ วิตามินซีจากอะเซราเชอรี่นะครับ แล้วก็เอาวิตามิน บี จากธรรมชาติตั้งแต่ บี หนึ่ง ถึง สิบสอง เนี่ยรวมกันในเม็ดเดียวกัน แล้วคุณก็กิน หนึ่ง เม็ดก่อนหรือหลังอาหารเช้าก็ได้นะครับ มันจะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันคุณได้เช่นกัน ใครอยากดูตัวอย่างนะครับ ก็พิมพ์คำว่าวิตามินนะครับ แล้ว เอ ไอ ผมก็จะส่งลิงก์ให้ทาง inbox แล้วคุณก็ไปขอตัวอย่างจากทีมงาน หรือจะสั่งซื้อจากทีมงานก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ข้อที่เก้านะครับ คือมันช่วยลดอาการท้องเสีย อันนี้ผมใช้บ่อยมากเลยนะครับ เวลาที่ผมมีอาการท้องเสียเนื่องจากอาจจะไปกินส้มตำมากินอาหารอะไรก็ตามที่สุกๆดิบๆมาแล้วผมท้องเสียนะครับ ผมไม่ได้เริ่มจากการกินยาก่อนนะครับ ผมจะเริ่มจากการไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ซื้อน้ำฝรั่งดอยคำมา แล้วก็ดื่มไปประมาณหนึ่งกล่องนะครับ อีกชั่วโมงนึงอีกหนึ่งกล่อง แล้วผมจะรอดูสักครึ่งวันว่าอาการท้องเสียผมดีขึ้นไหม ถ้าอาการท้องเสียผมดีขึ้นนะครับ แสดงว่าผมนะครับสามารถรักษาได้โดยการแค่ดื่มน้ำฝรั่งแค่นี้พอ แต่ถ้าผ่านไปครึ่งวันและอาการท้องเสียไม่ดีขึ้น ผมจึงเริ่มทานยาแก้ท้องเสียหรือทานยาฆ่าเชื้อ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ แต่ส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกครั้งที่ผมท้องเสียนะ ดื่มน้ำฝรั่งแค่ หนึ่งถึงสอง กล่องนะครับ หลังจากมีการท้องเสีย อาการท้องเสียก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ดังนั้น เก้า วิธีนี้นะครับ เป็น เก้า วิธีที่คุณใช้แค่ใบฝรั่งกับตัวเนื้อฝรั่งหรือน้ำฝรั่งก็ตามนะ มาช่วยทำให้คุณลดอาการหรือรักษาโรคบางอย่างได้บางส่วนนะ ใช้คำว่าบางส่วนแล้วกัน เพราะยังไงนะครับ ถ้าเราเทียบกันระหว่างการลดไขมันของยากับฝรั่งนะครับ ยังไงผมว่ายาเนี่ยให้ผลมากกว่าอยู่แล้ว แต่หลายคนบอกว่าไม่อยากกินยาเยอะๆ ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าใครไม่อยากกินยาเยอะก็ลองเริ่มต้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติต่างๆเหล่านี้นะครับ โอเค ใครสนใจวิตามินนะครับที่ผมทานอยู่ก็พิมพ์คำว่าวิตามินแล้วรอ เอ ไอ ผมส่งลิงก์ให้นะครับ รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียสุขภาพแบบนี้นะครับ ทั้งภายในภายนอกความสวยความงาม mindset ต่างๆ เราเจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ